เรื่องที่สองครับเป็นเรื่องของกรณีที่คุณ ถาวรเสนเนียมรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ดูแลงานภาคใต้ ได้กล่าวกรณีที่เลขาธิการสมช.ลงนามแสดงเจตนารมณ์ทั่วไปในกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติภาพกับกลุ่มตัวแทน BRN ว่า เรื่องนี้เป็นแค่เกมการเมือง และน่าจะหวังผลทางการเมือง ซึ่ง ทางเรื่องนี้ผมมองว่าสิ่งที่คุณ ถาวรเสนเนียมเองเนี่ย ท่านออกมา แทนจะ ให้ข้อมูลอย่างสร้างสรรค์ ก็กลับมามองว่าเป็นเรื่องของเกมการเมืองทั้งที่ปัญหา ความไม่สงบในภาคใต้นั้น พรรคประชาธิปัตย์นะครับซึ่งเป็นพรรคที่เป็นแกนนำที่มีสสมากที่สุดในภาคใต้รู้ปัญหาดีครับแต่ที่ผ่านมาในรัฐบาลที่ท่านเป็น แกนนำเนี่ยก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้วันนี้เมื่อ รัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์รวมถึงเจ้าหน้าที่ ที่ดูแลความมั่นคงเนี่ย ได้มีการพูดคุยเรื่องสันติภาพเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีและจะเกิดประโยชน์ที่สุดกับพี่น้องใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมทั้งพี่น้องในภาคใต้ และที่สำคัญจะเกิดประโยชน์ อย่างที่สุดกับ ประเทศไทยและคนไทยทั้งหมดที่ต้องการเห็นความสงบผมอยากให้ สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะคุณถาวรเนี่ยนะครับน่าจะให้คำปรึกษา ให้ความร่วมมือ และที่สำคัญอย่าไปตินะครับในลักษณะ เพียงแค่หวังผลทางการเมืองลักษณะน่าจะให้ข้อมูล ในลักษณะเพื่อแก้ปัญหา ของบ้านเมืองมากกว่านำเรื่องนี้เป็นเกมการเมืองในการโจมตีรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ รวมถึง ส่วนเจ้าหน้าที่ที่ดูแลความมั่นคงนะเพื่อให้เขาเสียกำลังใจผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้พรรคประชาธิปัตย์ถ้ามีข้อมูลโดยเฉพาะคุณถาวรเองเนี่ย ที่เคยดูแลเป็นรัฐมนตรีที่ดูแลภาคใต้ในปัญหา3จังหวัดชายแดนมาก่อนถ้ามีข้อมูลก็ควรจะนำมาเสนอ นะครับผมเชื่อว่าท่านเฉลิมเอง ซึ่งเป็นรองนายก ที่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์มอบหมายนะก็จะมีการเชิญประชุมทั้งคุณอภิสิทธิ์คุณถาวรรวมทั้งสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ในพื้นที่ภาคใต้เพื่อหาข้อมูลอันนี้จะเป็นประโยชน์ผมมองว่าให้หยุดเรื่องการเมือง นะครับแล้วความมุ่งหวังทางการเมืองนะ หันมามอง ปัญหาของบ้านเมืองรวมเฉพาะปัญหาภาคใต้อย่างบูรณาการร่วมกันจะเป็นประโยชน์มากกว่านะครับผมจึงเรียกร้องเรื่องนี้ว่าหันมาให้ความร่วมมือกับรัฐบาล ของนางสาวยิ่งลักษณ์ของนางสาวนายกยิ่งของนางสาวยิ่งลักษณ์ ในการแก้ปัญหาภาคใต้จะดีกว่านะครับ ผมมีประเด็นแค่นี้ครับอีกประเด็นหนึ่งท่านจารุพรท่านมีประเด็น